ถ้ามันโตกว่านี้แล้วเป็นอุโมงค์เลยนะ
เนาะสวยดิ
เขาต้องทำอะไรมา
ไผ่ ไผ่ตรงเหรอ
ไม่ไม่ตรงเลยเนี่ยแผงงอ
โอ้ย โอ้สวยสวยสวย ไปเลยค่ะ เริ่มจะได้ยินเสียงน้ำแล้ว ทางลง เด็กๆสองคนไปถึงแล้วมั้ง
ชันชันเนอะ
ถึงแล้วแหละ
กลับมานี่ก่อนเลยมานี่ก่อน
อ่ะยังเห็นอยู่เหรอ น้ำตกสร้อยสวรรค์ ไหลเป็นสร้อยเหมือนลงมาจากสวรรค์
มาขามานี่ก่อนเร็ว
อยากลงใจสั่นแล้วค่ะ
ขามานี่ก่อน มาก่อน
ระวังนะคะ
ขามานี่ก่อน
ถ่ายรูปก่อน แม่จ๋า
มานี่ก่อนลูก
หนูแอบหนี
เหรอคะลุ้นมากเลย อยากเห็นใช่ไหมคะ
อยาก
ว่ามันจะสวยขนาดไหน
เมื่อกี้ได้ยินเสียงด้วย มัน
มีน้ำตกอยู่ข้างล่างนี่
เขาบอกว่าระวังพื้นลื่น
โอเค
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่ง
นึกว่าถึงกันแล้ว
โอ้จะคว่ำนั่งขาอยู่ อันเมื่อวานไอ้ต้อง กาแฟ
อ่าตอนขาลงนี่สนุกมากแล้วนะคะ ขาขึ้นนี้จะจะแบบ
ระวัง
ขาอ่อนนะคะขาอ่อนสาวลาว
เออมือ
อุ้ย
มือเขาแตกแล้ว
เหมือนกับน้ำตกเอ็มท่าหมักเตวน้ำตกห้วยหลวงเลย
มันจะแนมมันแนมนะ
ชันชันลงแบบนี้แหละ
เหล็กมือเป็นเหล็กพันอีหยังนอพัน
ได้ยินเสียงน้ำต ก
ไปให้ถึงค่ะ
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
ดูระวังนะพระขวัญมันชันมากนะพระขวัญ
ใช่เหรอตอน
น้องน้องน้องแบม
แบมระวังนะลูก
ช้าช้าหน่อยช้าหน่อย
ถ้าไหลลงไปดิพรืดเลยนะ
ช้าช้าหน่อยช้าหน่อย
ใช่เหรอทำไมตอนมาไม่เป็นแบบนี้ <laughs> คนละที่ไหม
ก็ระดับตัวผมเนี่ย จะจับน้อง
ไปค่ะ
อันนั้นลงรูหรือเปล่า
ไม่สร้อยสวรรค์นี่แหละ
มาพ่อขวัญไปกับพ่อมา มานี่มานี่มานี่ จับเข้าไว้
ทำไมมันไม่มีน้ำ
จับเข้าไว้
ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะอยู่นู่น คนละที่ไหมอ่ะ
มันหรือเปล่า แก้ว ไปที่ใครมัน แมน แม่สองสาวสามสาวบ่ลงหมด
ถึงแล้ว ลืมกดอีกแล้ว
น้ำเย็นไหมพอ
พาขวัญ
โอเคสองคน
น้ำเย็นมากเลย สนุกไหมคะ
อันนี้ไม่ถึง นี่แบบ ว้าว
โอ้
สนุกอ่ะ
อย่าให้กางเกงเปื้อนนะคะเราไม่มีชุดนะคะ
ว้าว เดี๋ยวพี่ไปหาป้าแก้วก่อน ไปด้วยสิ
ไปตรงโน้นใช่ไหมเดินเลยค่ะระวังด้วยนะระวังลื่น
อ้าว มามามา
ต้องระวังลื่นนะคะ
กลับบ้านมาแล้ว สวยนะ ไม่ถ่ายเลย
คิดว่าเราถ่ายไหม
ใครยืน
โอ้
อันนี้น้ำอุ่นเหรอ
เป็นสายสร้อยลงมาจากสวรรค์เลย
อะไรนี่น้ำอุ่น
เอานี่น้ำอุ่นเหรอคะ
อันนี้น้ำไม่เย็น อันนี้น้ำอุ่นแต่ตรงนู้นน้ำเย็น ต้องสลาย
แล้วก็ไหลลงไปทางโน้น
นี่มานั่งตรงนี้
เอาขาจุ่มลงในรูดีกว่า
อะไรนะ ได้
ให้ไงรูนั้นน่ะ ระวังลื่นนะคะ แบมแบมจับน้องหน่อย
ฮะ
อ่าให้น้องนั่งด้วย
โอ้ย ไอ้น้ำลึกไหมอะแม่
เอาเงยหน้ามาหาป้า
คะ ไม่ลึกค่ะไม่ลึก
น้ำลึกไหมอะ
ป้า
ค่ะ
แบบ ค่ะเงยหน้าขึ้นลูก
ค่ะ
เงยหน้าขึ้นโอเค เอา
สนุกตรงนี้
อยากเล่นน้ำ
เห็นไหม ชื่นใจอ่ะ น้ำตกสนุก ที่คนนั้นเขาแต่ง ตรงไหน คนนั้นคนที่ทำกิ่งไม้อ่ะ สวยดีอ่ะ ไม่ได้หมด คนนู้นก็สวย คนคนที่แต่งชุด
ป่ะ เราเดินกลับกันเราจะเหนื่อยแล้วนะทีนี้
โอ๊
เย้ย
ย
ล้างล้างรองเท้าด้วยล้างรองเท้าด้วย
ไอ้เหรอฮะ
ป่ะ มาค่ะ
เอาติด ใช่
ระวังนะคะ ข้างบนข้างบน
ใช่สวรรค์
นี่คือขาขึ้นค่ะ ไปกันเลย
เอาวันนี้ต้นอะไรเนี่ย
กลับแล้ว
แล้วก็ไปเล่นน้ำที่อื่นใช่ไหมแม่
จ้ะไปพัทยาน้อย ขากลับนี่จะเหนื่อยมากเลยนะคะ
พัทยาใหญ่ใช่ไหม
ไม่ค่ะนี่น้ำตกสร้อยสวรรค์
น้อย
ไปค่ะ
โอ้ยเหนื่อย มันไม่สนุกเลยอ่ะน้องที่เป็นเนาะเวลาขึ้นนี่ไม่สนุกใช่เวลาลงสนุกเวลาลงสนุกเลยเวลา
ไปค่ะสู้ตาย
ไม่ไม่สนุกเลยอ่ะ
หา
ไม่สนุก
ขากลับไม่สนุกขาลงสนุก ไปค่ะ มันก็จะเหนื่อยนิดหน่อย ก็จะเหนื่อยนิดหน่อย เหนื่อยมากเลยแหละ ไปยังไม่ครึ่งทางเลยนะ เราออกกำลังกายไง กด ก็เลยจะถ่ายแบบนี้ นี่ทางลัดลงไปไหนเนี่ย ชึ่ง นี่ โอ้ขึ้นไปสูงเลย
ช้าหน่อยรอด้วยรอด้วย
เก่งจังเลยอ่ะ
แบมแบมรอด้วย
ไม่เหนื่อยเลยเหรอไม่รอคนแก่เลยเหรอ
นะเขาจับเรือบันไดเหลืองไหม
โอ้ชันชันชัน
เลยไหน